เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ เอาไว้ซึ่งธรรมชาติถือว่าเป็นการรักษาไว้ซึ่งความอยู่รอดของชีวิตมนุษย์ เหนือฟ้ามันย่อมมีฟ้า เหนือสิ่งแปลกประหลาดมันย่อมมีสิ่งมหัศจรรย์ ครับพี่น้องครับ ลึกเข้ามาในป่าดงดิบ รูปภาพอย่างนี้ตามลักษณะของหนังตะลุง เขาเรียกกันว่านางยักษ์ป่า นางยักษ์ผู้นี้มันมีชื่อว่า นางยักษ์ซาตัง วันนี้นางยักษ์ซาตังมันมีความรู้สึกแปลกประหลาด มันมายืนวินิจพิจารณาอยู่หน้ากูหาหรือถ้ำใหญ่อันเป็นที่พัก อะไรคือสิ่งที่นางยักษ์ซาตังเก็บมาเป็นข้อคิด ครับติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน งอจากเรากลับ ตอนนี้จับอาสุรีสีฟิวมึก เราจะกลับกลับจับนางอสุรีเราสีกูปิวมึก อยู่ไพรลึก เราตำใหญ่นี่อยู่ในติ้นไพรหลวง อิมาลานาช่วยมากรอกลากขึ้นมาเป็นพวง วันเป็นดวงออกเป็นดังจังกังก็มี อยู่เดียวได้ไรคู่ที่มาชูมาชิด เปลี่ยวชีวิตมันหนาวลม เพราะกูยังเป็นเจ้าพรหมจารี อายุก็มีนานวันเพราะได้เก้าพันกับสิบแปดปี ลูกพวกกูยังไม่มี นึกแล้วจีตรงไหน เอาวันนี้มันรวยระริน เราความกลิ่นเจ้ามนุษย์ ฟ้าดินหรือว่าผู้มีอำนาจเวทมนต์จะมาทดสอบอำนาจอิทธิฤทธิ์ของข้า ใครจะมายิ่งใหญ่เกินข้าที่ซาตังในเขตนี้ไม่ได้หรอก แต่ว่าให้ตายเถอะ หากมีมนุษย์เดินดงหลงป่าเข้ามาบุญของข้าอาจจะมีอาหารที่เป็นเนื้อมนุษย์หรืออาจจะมีผัวมนุษย์ก็ไม่แน่ ช้าอยู่ทำไมล่ะกูจะให้มันรู้ดิว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแน่ งอว่าแพร่ง เหล่านี้นางออกตีพระ อีนางอยากจับกระบองลัดมาจองพลึกษา เสื้อสิงกระทิงและมันได้กลิ่น แล้วตั้งติงติ้นวิ่งหนีมาละ จำนานป่าหลอดลัดตัดแนวไพล ตัวไหนจับได้แล้วกูกินสิ้นชีวิต อิ่มสนิท เมื่อเดินทางกูกินสิ้นจางใหญ่ ตั้งตาจ้องมองหลอดลัดอาตัดป่าไฟสักเดียวพบองค์นอไทย อาน้องที่ริมทาง อาน้องที่ริมทาง องค์ชายไวยราช นมัสการลาท่านอาจารย์เดินทางมาได้สองวัน ก็เข้าสู่ป่าลึกระหว่างสำนักของท่านอาจารย์และพระมหานครโกสัมพี วันนี้องค์ชายไวยราช ได้มีรับสั่งให้นุ้ยและเท พักเหนื่อยเอาแรงณสถานที่ในป่าดงพงลึกแห่งนี้ ดูเหมือนว่าองค์ชายจะมีอะไรรับสั่งสนทนากับบุคคลทั้งสอง อันนี้น้องเดินด้านยากร้องไห้ อาลาปีนาละเหตุปอง น้องเดินเดินยากร้องไห้หนุ่ยนาละเหตุปอง มันแปลกปีกล เรือจากการสั่งลายขึ้นตีใกล้กรุงใหญ่ นมัสการจากโยกีกาติไพรเหตุนั้นใด น้องมาคิด รู้สึกว่าพิดการ เออมันแปลกมากหน่อย ผมเดินเดินทางมาเมื่อตอนเช้านี่รู้สึกมันมีความอ่อนเพลียผิดปกติ แล้วตามันก็กระเม็นขึ้นมาเฉยๆแล้วมันอยากร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลนะนุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นในนครเสด็จพ่อเสด็จแม่จะมีการประชวรเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ทราบ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะองค์ชายไวยราช นี่คือพระองค์มีความรู้สึกว่าอยากร้องไห้อะ อยากร้องไห้ใช่นุ้ย นี่แสดงว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาแต่ว่าไม่แน่กับคือพระองค์เดินทางมาไล่วันมันอาจจะเส้นสายมันตึงไม่ใช่อ่ะผมเคยฝึกเคยเดินกว่านี้ แล้วตาข้างขวามันกระเม็นนะ ไอ้ไรวะตามันกระเม็น นี่แกตาเม่นหน่อยดิ ก็ว่าตาก็องค์ชายนั่นกระเม็น นั่นแหละตาเม่นเลย ไอ้เรื่องไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาอะไรนี่ทำไมกูเจ็บปะตัวมันจริง คือองค์ชายนั้นตากระเม็นนั่นแหละตากระเม็นนั่นไงเลย ภาษาเราก็เรียกว่าแม่งตาหรือทรงพระแม่ง แม่งตาครับ ไม่ทราบนะคือตามันกระเม็น จำไว้กันทีหลัง นุ้ยนี่ไม่ค่อยสนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่เจ้านายตักเตือนนั้นเด่นไหมแต่มึงพูดกับองค์ชายหนูซิดหนูทราบ ที่ในสำนักของท่านอาจารย์เหมือนกับเพื่อน คนเราก็นั่นก็แบ่งใส่เหนือว่ามวกใส่หัวตีนนั่นก็ใส่เกือกใส่เอวก็รัดเอวรู้แล้วแล้วเพื่อได้เหลืองนี่แล้วอย่าอย่าอย่าเถียงกันนะนุ้ยผมไม่สบายใจอ่ะแต่นุ้ยก็ผิดจริงอ่ะทีหลังต้องยอมรับกระร้อนกูมั่งแลบาดหลวงก็กูไม่รู้ ตากระเม็นนั่นป่าซ่าเราก็เรียกว่าแม่งตาแม่งตาเออ มูกกันหน้าซิด ควันประตุน ขี้ ควันมูกอย่างนั้นเลยไม่ตรงแล้ว มูลประนาซิกขี้กันก็เรียกว่ามูล ขี้กันมูลตะกี้กลานกับมูลประกลานแม่มูลประกลาน ขี้กลานก็ว่าขี้เกียจ อ๋อขี้เกียจ หน้าผากพระนาลาด ตาพระเดช ก้างพระจานุ ก็พระโร แก้นพระกร มึงนึกแก้นนั่นพระกรนะมูกกันพระนาทิกกี่มูกคือมูลพระนาทิกแก้นนั่นพระกรตะนิว ฮอนพระวีนาแหม่มึงเลย มันโคก็ละพระกรงอนพระวีนา กูจัดยิงลูกโตดเรียบร้อย แต่ตาลงกันดีเอาดียังไงอะหลงทางอะ ลงทางลำดีเพื่อลงกันดีเราถึงจำใจไปประในตู้เพ่เออจ่าย แหมน พระองค์ผักพ้นเดี๋ยวคนเปลือ ฉันคิดว่ามันจะเกิดอะไรสักอย่างแน่นอนเลยฉันมีมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่มันไม่มีเหตุผลน่ะ น้องแม่งตาใช่ฮะตากระเม็นข้างน้อยกับข้างขวา จริงอะแต่เออแม่งตานี่โบราณก็ว่าแล้วผู้ชายดิถ้าแม่งตาข้างขวามันจะเกิดการเสียหายรองไงนั่นล่ะหนุ่ย เสด็จพ่อเสด็จแม่ไอ้หนุ่ยก็มันทำหน้าจนชุด อ๋อกูแรงตามความเป็นจริงแต่ว่าแม่งตานี่มันเป็นจังหวะอยู่เหมือนกันเป็นจังหวะยังไงอะหนุ่ย ถ้าแม่งจังหวะตาโลน เสียหายก็ไม่นาดนั่น อะไรเป็นยังไงสโลยังไงมันปลื้อเหล่าแม่งตาสโลคือแต่มันริบริบในตาถ้าแจแจว่าริบ ริบริบปริบปริบปริบมันไม่ปลื้ออันสโล ปนนั้นไหมกับเร็วกว่านั้นพอปรำปรำจ้ามจ้าหรือจ้ามจ้า ปันปลื้อเหล่าแม่งจ้ามจ้าปึ๊บจึ๊กจึ๊กจึ๊กปรึบปรึบจึ๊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 บปรึบปรึบปรึบปนนั้นไหมกับเร็วกว่านั้นอีกหนุ่ยโอ้เย่แล้วเลย ปะ ปันปลื้อเหล่าแม่งตาโอเย่กูกูสังเกตเองเออกล้องทุกอย่างคนแต่แรกก็เกิดจากการสังเกตเป็นยังไงอะหนุ่ยปันปลื้อแม่งโอเย่ปรึบปึบจึ๊บปรึบปึบจึ๊บปรึบปึบจึ๊บปึบจึ๊บปรึบจึ๊บจึ๊บปรึบปึบจึ๊บปันนั่นไหมครับเหมือนเลยหนุ่ยโอเย่จริงแล้วล่ะ มันทุกข์ยากอะหนุ่ยเอาองค์ใจไม่ทราบกับกล่าวกระหม่อมเคยทุกข์เทหน่อยบ้านน้องรักปีนี้ กูไปยืนแลโรราคลื่นน้อยดาวรุ่งอยู่เสร็จแล้วแม่งตานั้นจึ๊ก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 ก็เล่นออกอ้างเครื่องบดีแตนแตนแตนขอเชิญพบกับปัตมาดาวรุ่งหลานพญารัตดาแตนแตนแตนตากูจึ๊ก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 ไปตามอย่างว่าก้อยนั้น น้ำตุกเปลือไม่รู้ว่าตายายน้อยสัตว์ก่อนวิทย์มา ป้องกันนะโปกู โยกันเซ่ปั่นเรืออ้วมาเรือก็อ้วกู นาโรงรานาโรงราปั๊มกันต้นกวยมือก็ก็แต่นั่งเครื่องปลอกปลัดกู พยายามปรำไม่ยกขึ้นเดี๋ยวกลานก็ว่าหลักเกือกก็จัดกันตั้งหน้าโรง ปอกไปเบิดหลักเกือกแล้วว่ากูจะที่ยกขึ้นเนี่ยตายโอ้ คนนู้จัดดีคนนี้จัดดีกลิ้งมาจากซ่านจุ้งมือแหลกกลิ้งลงหลังไปตกอยู่ในจิงจาก็เก็บเบี้ยไม้เบี้ยแล้ว โบจิงจาตำเปลือโบจิงจาจัดไปแล้วลงในรถบัม รถบัมกันนู้ชนตีกันนี้ชนตี ทำไมเตือนตายออกควันน่ะเนอะ มันแม่มกวนแล้วแล้วกันนะ ก็นั่นในฟันมึงเลยแม่งตาอย่างตุกเลย มันอาจจะเป็นไปได้อย่างนุ้ยว่าพระองค์ครับคืออะไรจะเกิดมันเกิดแต่เราตื้อนี่กล่าวก็ม่อมไม่เชื่อปะนั้น องค์ชายอาจจะต้องเดินทางมาแล้วการสั้นใจมันตึงพระองค์ตรงปักพ่อได้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวเวลาบ่ายคลอยเราอย่านอนในป่านี่มันลึกเหลือเกินเราไปให้ตึงภูเขาไปทางติดนู้นเราได้นอนตามหาน้ำตกหรือในที่โคตรหินที่มันปลอดภัยจากสัตว์ร้ายในป่าในดงนั้นผมจะพักผ่อนแล้วชั่วครู่นะแต่นอนมันก็นอนไม่หลับหรอกในจิตใจมันกังวลมันมีความรู้สึกยังไงไม่รู้ แต่นี่เราเนี่ยนุ้ยมึงกับกูนี่หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าเมื่อเจ้านายทุกข์เราก็จำเป็นจะต้องช่วย มึงกล้อมให้เจ้านายได้รับได้นอนได้ปักได้พรเออเอาที่นุ้ยมีอะไรดีๆมาทำให้ฉันสบายในจิตใจหน่อยดิเออ การนอนนะครับ <coughs> กล้อมนี่ก็เราต้องเอาแบบแม่กล้อมลูก <coughs> อ่าเออปรำดัดเชือโลกอ่อนออกมาแล้วบาดหลวก แม่มาเออมันเชื่อจับมันเหรอ กูไม่ดีนะจะจริงจริงไม่ดีนะจักจริงเดียวเลยเกิดมาเป็นไอ้นู่นนุ้ย แม่เราก็ต้นให้เกิดถึงวันการไม่ได้ทำไรเปื่อนได้ยอ นี่เราตามรอหาเราใกล้ไม่ตอดก็ว่ากูเลย เลื่อยป่าวันแต่กูเนี่ย ก็จีหน้านี่ก็เนี่ยตัดวะ แล้วก็เดินตัดไม่ได้ ก็มึงไม่ตัดแล้วมึงเสียใจเลยไอ้ตัดกูตัดจริงแล้วก็ช่วยกันดุมก็ไม่จะมีเต่าได้นี่ ก็เดินกันตัดแล้วจะไม่ใช่กูอะไร เจ้าใจนี่มาเออกูเราเนี่ยเหนือมันต่ำตรงไอ้โต๊ะเอโต๊ะพ้นมึงต้องแลกกันเลยว่าโอ้นี่เจ้าใจ คำว่าเออมันรับมันเออผมไม่ค่อยเข้าใจอะพี่นุ้ยที่พี่นุ้ยว่านั้นคืออะไรมันคงจะเป็นเพลงร้องเรือของชาวบ้านก็มั้ง เขาอยู่ในปราสาทราชวังก็มีเครื่องมาโอ้รีเนี่ยเออไอ้บาทหลวก นี่เนี่ยมันโบปลือปลือ พอไอ้นู่นนุ้ยแล้วปนั้นนะแต่เด็กโลกไม่เตะเล่นเลยจับแม่งฟองไอ้เล่นแล้วก็ยิกกามไอ้นู่นนุ้ยตื้อแล้วไม่เบลอกลั้น ลำอยู่เวิวเวิวลำไส้อะกามก็ออกไม่แล้วแม่งปองมันเจยบาทหลวงเออ อุบาทที่แม่งปองงั้นกันนี่ครูเป่านกวีดกว้าวแล้วก็ยังเจยมันเลย อ่าเออองค์ใจ ไม่รู้กูแต่แรกเต็งก็ได้อ่าเออเดี๋ยวกูรับกูจำได้เลยวันแม่ก็พอเดี๋ยวกูหลายมึงกว้างกวนเขาอยากนู่นนุ่ยกูเอียดแต่เปิดกูตั้งนุ่ยนิดเอง แม่แกไปเก็บยางอยู่คุณพ่อกูใช้เปรย์แม่เออนอนเตี้ยลูกเอออย่าตำตากลางแม่ไปเก็บยางจักเดียว แดดออกร่องยางไม่ไปปลางปลางเดียวยางเหนียวแม่ไปจักเดียวนอนเตี้ยลูกเอ อจึงกูทำลับ ซอยทำลับกูแกล้งแม่นี่กูนึกนี่ ไปปีรับแล้ววะแก็บแก็บเตะแต่เดี๋ยวไอ้หนุ่ยเตือนปลัดเปรี้ผมไม่ออกผมน่าได้กูร้องแม่ แม่กูแกล้งออกจากกูอำรับลอกวะ จึงนอนในโลกแม่ยางเองหมดแล้วเดินปล้างเดี๋ยวปีเออเว้ยกูทำลับเหล่า ออกไปนอกหน้าได้แม่ แม่กูแกล้งนี่กูแม่ได้แก๊บนี่กูเบียดในจีไม่นี่เออเอาแต่ ก็ย่อกันต่างบ้านว่ากูบาดโทกแล้ว เจ้าอ้นต่างมันกูไม่รับนี่พอวัดที่กูเวง พอมึงเวเป็นแล้วเวเป็นแล้วก็ป้าเปจึงต้องตุ้นเลย แกครบจากวัดไปกันเปรี้ยเดียวก็เลี่ยมเจ้าแปดวันรับกูไป อืมงั้นเนี่ยพอว่ากับกูกำรับเลยไม่รับหรือขี้ดังเปรี้ยแล้ว น่าว่าแกรู้นะว่ากูแกล้งอายุเต่าด้อยแล้วเอินสิบเจ็ดหยัดแม่ยังนอนเปรี้ยวเลย สิบเจ็ดแล้วยังนอนเลยแล้วยากูเต้สิบเก้าแล้วก็ยังนอนเปรี้ยวก็มาค่ายจึงเริน เสด็จพ่อเสด็จแม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ พี่หนุ่ยผมไม่สบายใจอ่ะองย้ำแล้วองค์ใจครับอ่าเออก็ไม่ได้ คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่เหลือเกินนะพี่หนุ่ยจิตใจผมมันเต้นเหมือนเสียงกลองนะ ต้องทำเป็นมโหรีปันคือเรามโหรี องค์ใจครับเวลาพระองค์จะบรรทมในพระนครมันต้องมีเสียงดนตรีหนุ่ยเออดนตรีแต่มึงเป็นมโหรีปันพรือว่า ดนตรีใจเดิมมันก้อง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  กูทำไม่ไกลเป็นแกนเอาดิ ก็ รู้ว่าไม่น่าไม้ควันหยัดแหม อุ้ยสวยมึง น่ากลัวนี่วันนี้ลงดำ วันนี้น่ากลัวเรากินข้าวกินไรมาใจตันเราคลื่นใจเกลียวก็ ลงหมดแล้วรมรมตัวลงเอาลูกจัดเราได้หน่อย ตันเนอะแล้วไม่ใจเลือกแล้วตั้งปอดกลางในป้าลายใจคลื่นใจคลื่น ไม่ได้ดีไหนนี่กู คืออย่างเอ็นดูพอให้เถงเลยพอมึงบาตรงใจที่ก็ออกปากห้ามเรื่องเด็กได้เจียดเกลือกวงน้ำไม่กินอย่าแรงแล้วตา ให้ปั่นไม้ควันนี้แล้วบาดพอให้เถงไอ้หยา ออกปากห้ามเรื่องคนเดินน้ำพอให้เถงยาน อ่าแมนเข้าบ่เราแมนเข้าตัวเองยานตุงปินดุงปิน อุบัติ ถูกจริงน้ำใจไร เหล้ากินได้ทุกชนิดนั่นตั้งแต่ว่าน้ำแช่จนถึงเหล้าหนอกกินได้เป้พอไอ้เถง วันนั้นไปห้ามเรือนกำนั่นใหญ่เถง เขาลืมไปแล้วแต่เขาก็ไม่ลืมนี่ ลุงเติงเมาได้เจ้าว่าเราดีกินห้ามกำนัน แกกับใจตัวให้บ่าวอันช่วยก็ได้ลงตรงมาตรงนี้เดินอย่าไปยุ่งกับเด็กก็กล้องเนื้อมกินมาแล้วมันเจียดเกือกใจไว้ช่องกู ตื่นกินข้างในดีว่าผมไหวแล้วเอ้ยหลอกไล่กูยังปันดีตักใจตักเนื้อคลืนเม็ดไป แปดวันใหญ่ที่ไม่บายที่แม่มึงบีบปุ่งจึงปลึงจึงปลึง ได้เอ็กซเรย์ต่อโรเวนซาห่วงกูว่าพอใจปุ่งจะปริงแล้ว นั่นไงจำไม่ได้ ว่าไหวกล้องละ เอาหนุ่ยจะทำก็ทำครับก็ไปโทษครับ ขึ้นได้ที่ระนาด พันเปลือก
โอ้เหมือนเลยพี่เท่งเหมือนจริงๆครับทำให้ผมคิดถึงพระมหานครใกล้เคียงมาก
อันนี้ระนาดอย่างเดียวมันไม่พอ เอาได้แล้วเอาสายระนาดไอ้นั้นมันเป็นเสียงยืนมันต้องเอาตรอสักตัว ตรอนพันเปลือกเอาตรออูและเสียงมันตุ่ม อ๋อ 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 อ๋ออ๋อกลอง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  กลอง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 อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเบ่งเหลี่ยมกักอ๋อยอ่ะเจ้าแต่อ๋อจะต้องกินล่ะแต่จ้อยแม่มเลยเบ่งเหลี่ยมมึงอะไร ว่ามึงก็แม่แล้วไปด่าพ่อล้อแม่กันทำไมก็ไปโทษครับคือนักกู้ใหญ่ชัดมากนี่คือเรานึกไรหวานกันนี่ โอ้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 กลอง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  ไม่ตันแล้วกูต้องจริงยังไรจริงเลยหนูอ่ะ ไม่ได้แล้วก็ดวงรักกันกันและเจียงแลมไม่เจีย ดังปลือแล้ว ดี ดี ดีดี ดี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 กลอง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 อ๋อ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 กลอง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 ดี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 ไม่ตันแล้วคู่กันกว่าป่ะ ไล่จึงแรงเร็ววันแล้วเวลากับข้าวมึงตันเม็ด ถ้าเม็ดเจอมาเม็ดแม่ก้องกี้กลมเม็ดสู้ไม่ตันใจเปล่าหล่อแดงกันอยู่กันยังแล้ว ค่อยอย่าออกเจอกันเลยว่าโบ้เรากันนี่แหละ กูก่อนปะกูจี้ไอ้เม็ดแต่เดี๋ยวจู้กันได้เม็ด น้ำเรื่องเลยมึงกูไม่ได้ดักรองที่ ไอ้เต่าได้ต้องใจต้องใจติดหลุดไม่ติดบ่ตามว่าเจอเองอ่ะ
ตั้มจะแตก มันพลื้ออะไรได้กี่ติ้งมึงอยากรู้แต่กูตับเอาที่นุ้ยเอาดิฉันจะนอนแล้ว ชายจ่อดวงจ่อหูระนาดตามทิ้งหมดเลยมีเออฐานพออันนี้เราเอาวงเล็กๆกัน ดี ดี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 กลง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 อ๋อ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  ไม่ต้องเอาจริงกันสักโขแล้วไม่รู้จริงเว้ยแต่แต่จริงเลยนี่จริงจับจริงจับไปลงจังว่า จริงจับจริงจับระนาด โอ้ โอ้ระนาด ดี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 เรากลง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 ต่อดวงโอ้เหยียดแม่มัวหมดแล้วกันอ่าเออว่าไปจ้ะว่าไปดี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 กลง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  เรากระหม่อมจะรองตึงประคุณของพ่อแม่ที่องค์ใจได้กิจตึงพ่อแม่ลูกต้องมีความกตัญญูกตเวทีครับจงอนุญาตหรือเปล่าเอาสิหนุ่ย ลองกลองลองกลองลองกลองกลองลองลองกลองกลองกลองดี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 อ๋อ จริงอ๋อจริงกลองตีกลองจริงกลองอ๋อจริงกลองอ๋อแต่ดีอ๋อตีอ๋อตีจริงอ๋ออย่าให้มันแก้กันแรกละ นี่หมดได้จ้องกลมจีอ๋อตีกลิ้งแล้ว เออ กลอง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  อ๋อ มนุษย์เกิดมา กตัญญูรู้กตเวทีสร้างคุณงามความดี นี่นะนะ ดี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  ดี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 กลอลองกลอลองจริงจับจริงจริงจับจริงจับต้มต้มต้ม กำเนิด เกิดเป็นคนรู้บุญรู้กุศล บิดอนมารดาตั้นอุ้มชูรักษา อย่าห่างไกล อย่ามีชีวิต เราคิดเลี้ยงดู ให้จงรู้ ท่านเป็นพรหมยิ่งใหญ่ท่านเสียชีวิตตายไป ทำบุญทำกุศลนี่คือผลแทนคุณดีดีลงดีดีกลงกลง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 กลงดี ดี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  ทรัพย์ใดๆในโลกนี้กลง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  ลอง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 นี่โลลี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 กลิ้งกลิ้งตังตังติงตำละบะลำตำตุลุงตุลุงตุลุลุลุงตีตำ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 ตำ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 จริงจริงอ่ะกูมั่งละ ทรัพย์ใดใด ในโลกนี้มันไม่มีแต่ไม่เหมือนคุณพ่อแม่ เราหรอกนะ ได้บวชได้เรียนแทนคุณ เอ้ยบุญนักหนาแต่วันจันทร์ฟ้าท่านก็มาอวยใจ โอ้ <laughs> ชีวิต คิดไง ดีกอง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  ในโลกนี้ แต่ระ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  มันน่ะไม่มีอะไร กองลลลลองกลองกลอง ตือว่ายิ่งใหญ่ไอ้ยะตือว่ามันใหญ่ก็ลลองลลลลองไม่ต้องกลองไม่ต้องกลอง ตีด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 ีไม่ต้องตีไม่ต้องตี แต่ตอนนี้มันใหญ่กลองกลองกลองไม่กลอง มามามา ไม่รู้ว่ามันมาป่าใด แต่แต่ไม่แต่ไม่กล้อง ยืนจ้องอยู่ข้างหลังมึง กูแล้วก็นึกไม่ถึงว่าน่ะมันมาจากไหนคงเลยตอนไม่แต่ไม่กล้องไม่ตี ตำรวจที่นี่เราจะทำก็ยังไงก็กล้องก็ไม่กล้องทำดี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  นึกเลยตีทำปลื้อ เรานะคง